เคยสงสัยไหมว่า Soldier มองยังไง ทั้งๆที่เขานั้นใส่หมวกปิดตา ในคลิปวิดีโอนี้นะครับมีคำตอบ คุณจะเห็นว่าในเรื่องของ Meet the Soldier นะครับและเกม Team Fortress จริงๆเนี่ย Soldier นะครับใส่หมวก เอ็ม วัน Helmet นะครับผมที่มีขนาดที่ใหญ่และสูงนะครับจนทำให้ปิดการมองเห็นดวงตาของเขานะครับ เราจะไปดูภาพและวิดีโอกันนะครับว่าพี่แกนั้นมองเห็นได้ยังไง
Sun Tzu said that, and I'd say he knows a little more about fighting than you do, pal, because he invented it.
แม่ดูจากสภาพพี่แกแล้ว พี่ แกประสบการณ์คงจะ
And from that day forward, any time a bunch of animals are together in one place, it's
แน่นจริง ๆ แหละผ่านศึก แม่งนับไม่ถ้วน แล้วมั้งเนี่ยแต่ถ้าเอาตามหลักการของเกมนะครับ Soldier ไม่ได้มองลงหมวกเหมือนในคลิปแบบนั้นเป๊ะหรอกครับ หมวกนะครับเป็นเพียงแค่โมเดลสไตล์ Team Fortress เพื่อความ hardcore ในเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับ มุมมองของเขานะครับก็ยังถือว่าเป็นมุมมองปกติอยู่นะครับ ผมได้ทิ้งข้อมูลเพิ่มเติมลงในใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถมาเสริมกันได้ กดไลค์และกดติดตามด้วยนะ